เห็น เดี๋ยวเอานี้ก่อน ผ่านตรงไหนเตรียมงั้นยัดแม่งหมด ยัดหมดอะ
มีเสื้อใหม่แล้วสเปคสเปค
ไปเรื่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ย นี่ไงของมันอยู่ในน้ำอุ้ยเชี่ย
อ้าว
อุ้ยกัดไม่เข้าเบ็ดไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ถึงเบ็ดไม่ถึงเบ็ด อุ้ยตกใจเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหมสะดุ้งอ่ะ
สะดุ้งแล้วไม่วัดดิ แบบนิ่ง ตอนนั้นไปคลองภาษีเจริญอย่างหา มันเป็นไอ้นี่ค่ายทหารใช่ป่ะ แล้วมันช่วงนี้มีกิ่งเตือน <laughs> กำลังขับขายเกิดตัวเลยสะดุ้ง
ทำไมนะ
ไอ้เนี่ยเป็นเสียงกิ่งเตือนอ่ะฮิ้งอ่ะกำลังครับบังคับไกด์เขาสะดุ้ง
อ๋อ
<laughs> เดือตันเลย ผมไม่สะดุ้งเขาไม่ได้สะดุ้งเสียงกิ่งนะ
เฮ้ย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  ไอ้บ้าเฮ้ยมันกัดมันไปเลยว่ะ เหมือนจะเข้ามาในมุมนี้
แต่มันจ้องอยู่
มันจามมันอยู่นู้น ใส่รับแขกใส่รับแขก นั่นแหละรู้นั่นแหละ บัม เพื่อมันเห็นอะไรป๊อดๆแล้วมันจะโมโห ย้ายรูแล้วมั้ง ยังไงเดี๋ยว โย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 
เอาวัด อุ้ย
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ อะโถโดนจนได้ดินะ
ย้ายรูกลับมา
แย่ ใส่โลใส่โล ใส่รับแขกนะครับผม แตกคาปากครับรุ่นเก่าก็ยังหมานอยู่
ดีไม่ส่ง เอ้าไม่อยู่ไอ้ที่จะวิ่งเข้าไป
เฮ้ยวิ่งเข้าวิ่งเข้า วิ่งเข้ากระชัง
ไม่ถึงโลอะนะ
แย่เอา
ครึ่งโล
ใส่แปดจริงๆ <laughs> ประชิด สุดยอด
ย้ายรู ไม่ทะลุด้วยนะวัด
นะใช่ป่ะ
ไม่ทะลุด้วยดูดิเป็นผมนี่บาแก้มแตกไปแล้ว
แตกคาปากสีเขียวนะครับ แตกคาปากนะครับรุ่นเก่า หมานอยู่เด้ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน สุดยอดไปเลย นะปลาตกนี้ <laughs> เนี่ยนะได้ตีได้
ไม่ต้องให้ลูกค้าตีก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นน่ะเห็นนะ
นี่ไง นั่นนะนั่นนะตามเว้ยโอ้ถ่ายพ่อกันนะ ตามมาซ้ำด้วย
โดน บางทีตีเหี้ยแต่ไก่ โดนนี่ข่าวนี่เอาปล่อย
ไม่โดน <laughs> ผมปั้นนะมา มันดึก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 อยู่ทีแรก
ทิ้งอะดิ ให้มันเลาะ ไอ้เหี้ยล็อกอยู่
อะไรล็อกอยู่
ป่ามันเข้าไปคล้องเราเลยดิ
โอ้ย ส่งไม่ได้แม่งลึก ตัวเล็กอ่ะโอ้ใส่แล้วแข่งกันเลยวันนี้
โอ้โหใจมันก็ยังดี
ดูดึงหางแล้วพลาด
ไม่ก็ยังดีกว่าคลองข้างชนนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยขับคลองเลย
เยอะ เหมือนมันเคล็ดอะนะถ้าไม่ผ่านหน้าไม่เอาอะ เหนื่อยไล่ตาม
ผ่านปากอะไรเงี้ย
เหนื่อย
ไม่อย่างคลองมหาสวัสดิ์ตีมอไซค์มันก็เลาะตีได้นะ แต่ว่าอีกฝั่งมันจะตีเหนื่อยหน่อยนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกัดแล้วปล่อยเลยสัตว์
ดีสายดีกว่าเนี่ย นี่มันเกือบ2 โล
เฮ้ยมันกัดแล้วปล่อยเลย
ไหวจัดจังหวัดคันชอง
เอาเรื่องอยู่เลย <laughs> ไม่ใช่เอาเรื่องแบบว่าโหดนะเอาเรื่องแบบรู้งาน ปลานิลมันหนีออกมาวะ
ขอยาวๆหน่อย
จัด ปั๊ม มันมีอะไรอยู่ใต้นั้นมั้งเอ้ยนั่นไง วิ่งวิ่งโอ้ยไม่โดนนี่ใหญ่แล้วนะ
ตัวนี้เปล่าตัวลงตีเปล่า
เออย้ายมาตรงนี้วะ กัดแล้วปล่อยเลยใช่ไหม แม่งรู้เยอะอีกหาลาก
มีใครกันนะ
เดี๋ยว โคนนี้ก็สวยเนี่ย
มันต้องมาจากนี้ มันต้องกัดอยู่ข้างในแต่ไม่ได้กัดเหยื่อนะกัดลูกปลา
หาไปเลย เออไง ไม่โดนอีกแล้ว
ผมบอกแล้ว นี่ขนาดตีเขาไปติดอยู่ตรงนั้นเองนะ ไปดีด้วย
หายไปเลย
นี่ขนาดตีเข้าไปไม่ถึงด้วยนะ ผมบอกให้หมาตี
<laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ไหนตัดขึ้นนะ
เฮ้ยอยู่
ยับสิ
อ้ายเย้ย
เห็นแล้ว
มันเข้าวันนี้แล้วเดี๋ยวมันไม่มีแรงวัด เบ็ดไม่แตกเบ็ดไม่แตกไอ้สัตว์เลย อย่างเหี้ย โอ้ย
ไม่ค่อยได้นำหน้าหรอกนอกจากนำหน้าเขาจอดได้ที่ตีนั้น
เอา ปล่อยอ่ะอยู่ด้วยอ่ะ
ด้วย
โอ้โหตกปิดเดียวดิดูดิ วัดดีไหม
เอาดิ
วัดดีไหม ปล่อยอ่ะ
ปล่อยแล้วมั้ง
อยู่
โอ้ยโอ้มันคาบไว้เฉย
ห่างมันจะขาดเดี๋ยวผมเห็นแล้วดูทรงแล้วไม่น่าวัดหรอกกระตึกกระตึก
ไม่นี่น่าวัดไม่น่าวัดได้ไง
อ้าว ไม่เห็นไม่เห็น เอาละ ติดชายผักเฉย เฮ้ย อยู่แหละ อยู่อะโอ้ยบินไอ้ดอบิน ตูดผมตูดผม เดี๋ยวเป็นปักตูด รอดไว้รอดไว้
อะไรทีม
รอดไว้รอดไว้
โอ้โห ปล่อยกระทั่งนั้นมา
ตาแตกเลย
หยิบคัตเตอร์หน่อย
ตาแตก
โอ้โหเอาเว้ยร้อน
ระวังปักนิ้ว ตาแตกเลยนี่ใบซิ่งฮะแตกกับปากติดใบซิ่งฮะ แจ๋วไปเลยฮะโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยนะ
กัดอะ
เอาเหี้ยดูดิ เฮ้ยนี่ไงโอ้ช้อน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ตัวปิด ตัวเล็กจัด
เล็กกว่าที่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย กัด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 
ไม่โดนไม่โดน